สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับวันนี้ผมจักรินรถปลดป้ายหรือแท็กซี่ปลดป้ายนั่นเองนะครับ มาอัปเดตนะครับ นำเสนอรถปี 2012 นะครับตรงกับปี 55 นะครับผม เป็นเครื่องยนต์ดูโอเกียร์ออโต้นะครับรุ่นตัว E นะครับ ราคา 149,000 บาทนะครับผม <coughs> ก็เพิ่งทำสีเสร็จนะครับคันนี้นะพี่น้องท่านใดชื่นชอบนะครับ เกี่ยวกับรุ่นนี้นะครับงบประหยัดงบเบาๆก็ทักมาได้นะครับ 149,000 บาทนะครับผม เกียร์ออโต้นะครับเครื่องยนต์ดูโอนะครับ ฝากระโปรงหน้าเดิมนะครับนี่นะครับผม นะครับ กำลังทำความสะอาดนะครับพี่น้องท่านใดชื่นชอบเกี่ยวกับเครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับผม รุ่นนี้ไม่ต้องใช้คนตั้งวาล์วนะครับเป็นวาล์วแปรผันนะครับ ระบบวาล์ว automatic นะครับ ถึงจะเคยผ่านติดแก๊สมายังไงไม่ต้องกลัวนะฮะถ้าเป็นเครื่องยนต์รุ่นนี้จะใช้ไปเลยนะครับ พี่น้องท่านใดมองหารถนะครับมีฝาครอบเครื่องอยู่นะฮะรุ่นนี้ผมมีฝาครอบเครื่องให้อยู่แล้วนะครับ นี่นะครับราคา 149,000 บาทนะครับผมพี่น้องท่านใดชื่นชอบนะครับอยากมาดูก็มาดูได้เลยนะครับที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ <coughs> มีเอกสารครบพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับผม นะครับภาษี66นะครับผม นะเพิ่งไปรับป้ายมาหมาดๆเลยนะครับ มาดูรถได้ที่บ้านแต้นะครับผมตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ กำลังทำความสะอาดกันนะฮะ <coughs> ก็กำลังทำความสะอาดภายในนะฮะ ประมาณนี้นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับมองหารถใช้นะครับ ตัวนี้ก็ทักมานะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0933736126 นะครับผม 0933736126 ครับ มีเอกสารพร้อมโอนนะครับผม นะครับ โลโก้ไม่มีนะฮะเอาตัว J มาใส่มันเป็นตัว E นะครับรุ่นนี้นะฮะ มันไม่มีเลย โดนขโมยนะครับ <coughs> นี่นะครับพี่น้อง ท่านใดชื่นชอบก็ทักมานะครับผมเบอร์โทรศัพท์ 0933736126 นะครับ 0933736126 กำลังทำความสะอาดนะครับพี่น้องนะฮะกำลังทำความสะอาดนะครับ <coughs> ดูคนบอดี้คนตนช่างรุ่นกำลังทำความสะอาด นี่นะครับ เบาะเราเย็บเป็นเบาะหนังนะฮะเกรด A นะครับเข้ากับตัวรถเลย เข้ากับ body เดิมนะครับ <coughs> นี่นะครับ มองหารถใช้นะครับอย่าลืมจักรินรถปลดป้ายขอบคุณนะครับพี่สุชาติ ด้วงทองนะครับทาง บ้านหมอสระบุรีเมื่อคืนนี้นะครับก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะฮะที่ให้การอุปการะท่านก็คิด ตัดสินใจปุ๊บปั๊บเลยนะครับผมซื้อคือซื้อนะฮะ เป็นคนอัธยาศัยดีมากนะครับผมต้อนรับดีเมื่อคืนนี้ขอบคุณนะครับพี่สุชาติ ด้วงทองนะฮะอย่างยิ่งเลยนะครับ ก็เป็นพระคุณนะครับเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะฮะเมื่อคืนนี้ไปถึง 3-4 ทุ่มท่านก็ต้อนรับอย่างดี นะครับ วันนี้นะครับก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะฮะกลับจากกทมเพิ่งมาถึงบ้านพี่น้อง FC ท่านใดชื่นชอบนะครับเกี่ยวกับรถตัวนี้นะฮะหน้าแบนนะครับ เป็นรุ่นตัว E นะฮะคันนี้ระบบดิสหน้า4ล้อนะครับผมนะฮะ ABS นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ทักมานะครับ 0933736126 นะครับคิดค่าส่งตามระยะทางนะครับ เหลือ2คันสุดท้ายนะครับผมคันนี้แล้วก็ปี14อีก1คันนะฮะเหลือแค่นี้เลยรถหาไม่ได้นะครับหายากมากพอขายแย่งกันเอานะฮะ ตอนนี้ ท่านใดที่มองหารถอยู่ก็รีบเลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0933736126 นะครับ ดูรถได้ที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณพี่น้อง FC ทุกประเทศนะครับผมที่ให้การอุปการะนะครับ ดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามครับผมสวัสดีครับ อ้าวมาแต่ทางไหนอีกละ มือเป็นยามนะครับผมเป็นยาม ดูแลรถให้นะครับ <coughs> คลิปนี้นะครับผม นะฮะ ก็ ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมก็ใช้น้ำมันอย่างเดียวนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับผมเป็นรถปี55นะครับผม มีเอกสารพร้อมโอนนะครับ สนใจก็นะครับรีบเลยนะครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ